สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เลยไปเลย แชนแนล ก็มี สูตรคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ สูตรคำนวณแนวทางฮานอย งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสี่ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ เราจะมาสรุปผลฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก ก่อนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะก็ มาคำนวณมาสรุปผลฮานอยนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ อ่า นอยพิเศษนะคะ หกหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ นอยปกติก็ ห้าสองหนึ่งเก้า นอย วี ไอ พี แปดสามเก้าแปด นะคะ ของเราเด่นวิ่งนะคะ ฮานอยสูตรสอง สูตรสามนอยมัดรวมนะคะ สูตรสอง สูตรสามนอยมัดรวมค่ะ เด่นนะคะ เด่นวิ่ง เด่นมีสี่กับห้านะคะ บนล่างนะคะ เด่นมีสี่กับห้า สี่ไม่มีนะคะ ไม่เข้านะคะ สี่ไม่เข้า ห้านะคะ ห้า ห้าเราเข้าเนาะ ห้าเข้าค่ะ ห้าเข้า ห้าสองนะคะ เดี๋ยวขอปากกาใหม่ ห้าสอง ปากกา หาไม่เจอเนาะ เด่นห้านะคะ เด่นห้า ห้าสอง ห้าสอง นอยปกตินะคะ นอยปกติ ห้าสอง เข้าห้าสองนะคะ เข้านอยปกติ ห้าสองนะคะ สูตรสองนะคะ สูตรสอง เด่นห้า เข้าห้าสองนะคะ เข้านอยปกตินะคะ เรามาดู ฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบหก เดือนสี่ หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวสูตรวัดใจนะคะ เด่นวิ่งรูดหกบนล่างนะคะ เด่นหกนะคะ เด่นหกเนาะ เด่นหก กลมไว้เลยแล้วกัน เด่นหก เด่นหก นอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษ หกหนึ่งนะคะ เด่นหก นอยพิเศษเข้าหกหนึ่งนะคะ อืม หกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งตรงนี้นะคะ เด่นหกแล้วหกหนึ่งนะคะ เข้าหกหนึ่งนอยพิเศษนะคะ สรุปวันนี้ เข้าสองนอยนะคะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง แล้วก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ หกหนึ่ง สอง อ่า ห้าสองนะคะ ตามต่อค่ะ ตามต่อนะคะ ตามงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสี่หกสี่นะคะ ตามต่อเลยนะคะ ตามต่อนะคะ แนวทาง งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่หกสี่นะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรสองนะคะ สูตรสองนะคะ สามนอยมัดรวมนะคะ สามนอยมัดรวม สูตรสอง สามนอยมัดรวมค่ะ เด่นนะคะ เด่นวิ่งนะคะ เด่นวิ่ง สี่ กับแปดนะคะ บนล่างนะคะ บนล่างนะคะ เด่นสี่ของเราก็มี สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สองนะคะ สี่สาม สี่ห้านะคะ เด่นแปดนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามนะคะ แปดห้า แปดเจ็ดนะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกันด้วยนะคะ สี่สี่นะคะ แปดแปด หกหกนะคะ ตัวกันนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับทุกครั้งเนาะ เรามาทวนกันนะคะ แนวทางวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ หกสี่ นะคะ ฮานอยสูตรสอง สูตรสามนอยมัดรวมนะคะ เด่นวิ่ง สี่ กับ แปด บนล่างนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ตัวกันนะคะ สี่สี่ แปดแปด หกหก อย่างที่นางเคยพูดนะคะ นางจะพูดตลอดเลยเนาะว่า ชอบตัวกันนะคะ นางจะแบบจะเน้นตัวกันเนาะ ตัวกันจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ จะเป็นตัวเบิ้ลเนาะ นางจะกันตัวเบิ้ลไว้นะคะ ใครชอบก็แคปไว้นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ ใครชอบก็แคปไว้เลยค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แนวทางงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ สูตรสองนอยนะคะ สูตรสอง สามนอยมัดรวมนะคะ พูดผิดค่ะ ตัวกันก็เบิ้ลนะคะ สี่สี่ แปดแปด หกหก นะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ รับชมรับฟังด้วยความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ